ดอกขายดอกที่ผมปาดอกเดียวกันหมดครับนะไม่มีดอก ดอกเหมือนกันทุกดอกดอกละตัวตัวใหญ่ปายังไงก็ได้เอาดอกที่ผมปาก็ได้ปาไปปักแบบนี้ได้เลยครับตัวแจกตัวใหญ่ ปาจะได้ก็ได้บอกให้มันปัก แค่นี้หนึ่งตัวดอกละตัว ดอกละปาดอกละตัว
ไอ้คนอยู่ตำหันสาบ่เคยในแม่ เบิ่งเจ้าจากอาย ไป เจ้าไอ้กูตัวคนขักแน่น้องมูนี่แหม สวัสดีพี่น้องขอนแก่นค่ะ ชื่อนางสาวจูลี่นามสกุลหีล้นถวยเจ้าค่ะพี่น้อง
เดี๋ยว
ฮะ
นามสกุลยังก่อน
หีล้นถวย
โอ้ยมันอึดปานนันตีนามสกุลมาแต่มันอึดปานนันนั่นอยู่ธาตุอยู่วัดนั่นน่ะไปหามานามสกุลม้วนๆคนเนี่ย
ยุทธาตุจังหวัดจังไดเนาะจังหวัดตัวตีบแสดงหลาย
โอ้ย
ขอนแก่นมีกระเทยบ่ค่ะ ขอเสียงกระเทยข อนแก่นหน่อยแล้ว นี่ละซุปนี่ละไปนั่งเบิงผู้ชายออกกำลังกายอยู่ข้างบึงแก่นนครนั่นนะ
มาแล้วครับมาแล้ว สุดยอดเมนูความอร่อย ขนมไทยโบราณ แสนอร่อย ขนมเบื้อง
ไม้ละ3 บาทครับลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ไม้ละ3 บาทเราขายเพียงไม้ละ3 บาทครับไม้ละ3 บาทลูกชิ้นหมูเมืองกระบี่ลูกชิ้นหมูแท้100%และลูกชิ้นปลา100%อร่อยสะอาดปราศจากสารบอเราขายเพียงไม้ละ
พิเศษพิเศษในรอบ ช่วงนี้ใส่เอวได้ผัวใส่หัวได้กิ๊กนะ เป็นนุ่มใส่โดนเป็นโตใส่ตัวแล้วกัน ชมบรรยากาศแห่งการได้รับเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจจ้าสุขใดไม่มีเปรียบปานเลื่อนบนบลันดีน้ำแข็งโซดาเผาอารมณ์พันก็เปิดประตูสวรรค์จะโสดาบันกินมันเบาเบาเพื่อนกินหาง่ายแต่เพื่อนรู้ใจนานเจออยากเกรงใจโทไอ้เกลอน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา ดื่มน้ำลำพันดื่มฟันคำพรอ่อนลมชมดาวรวมดื่มมาลมลมเล้ามาเล้ามาลมสมใจทุก ยังไง อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์ก็เลี้ยงเลี้ยงมองไม่พอแม้นมรณาเพราะเราเองเยอะท่านสุนทรภูชิดบูรทัศน์ ใคร ผู้ใดของไงส่งเสียงได้แล้ว นี่แต่ผู้ใหญ่ๆเลย เอาพันนี้เอายายเอาบอกลูกให้น้องที่มาสวยฉันนั้นแนะนำฉันน้องฉันน้องแล้วมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปแล้วมีแฟนแล้วไปเอาไม่คนรอสปาเอาบอมักบอเอาไหมเอาเปล่าเที่ยวขาวขาวสูงยาว ป่าช่วงตังเลยนะอ่อนซอสมนุษย์กระเทยหล่อรอเห็นที่น้อยสิขอดมเบิ่งก่อนเห็นเสียน้อยสิขอดมเบิ่งก่อนยังมีงามก่อนแล้วมีแฟนแล้วไปมีแล้วไปแล้วมีแฟนแล้วไปเอา ไอเอาได้บ่นะนะเอามาน้องมาเป็นพันยาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโย่พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไปแล้วถึงบางกอกถึงพี่จะเป็นคนบ้านนอกภาษาไปบางกอกพี่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่บ่ละน้องไปน้ำพี่บ่ละน้องสิบ่ให้สมองพี่จะพาไปเที่ยวตั้งน้องพี่จะสิพาไปใส่กระไดใจอาย